กราบสบายดีเบิดสุผู้สุคน พ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน บ่ว่าประเทศไทย ประเทศลาว และต่างประเทศเด้อจ้า มื้อนี้มาพบมาพ้อกับบังออน channel อีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้น้องบังออนสิมาเล่าเกี่ยวกับ เล่าประสบการณ์เนาะ เกี่ยวกับว่า แบบว่าคนอื่นน่ะเข้าใจว่าน้องบังออนหั้นสบายสุดแล้วเนาะ เป็นแบบว่าเป็นลูกสาวเดียวนะของพ่อแม่เนาะ แต่น้องบังออนสิมาเล่าเบื้องลึกเบื้องหลังเนาะว่า มันแม่นอยู่บ่ เป็นลูกสาวเดียวอิหยัง แบบว่าอิหยังสิมีจั่งซั้นจั่งซี้หั้นนะ น้องบังออนสิเริ่มต้นเลยเด้อจ้ะ ก็คือเท่าที่ทุกคนฮู้เนาะ น้องบังออนมีอ้ายสอง มีน้องสามเนาะ เพราะว่ามีอ้ายสองก็คือแบบอ้ายสองน้องสาม น้องก็ผู้ชายเบิดเนาะ มีแต่ผู้ชายเนาะ เป็นลูกสาวเดียว พอบัดนี้ อ้ายคนโตของน้องออนหั้นก็คือแบบว่ามีแฟนเป็นคนไทยเนาะจ้ะ มีแฟนเป็นคนไทย เป็นคนใต้นี่แหละเด้อจ้ะ เป็นคนใต้ มีลูกอิหยังนำกันเรียบร้อยเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็อยู่ใต้ แล้วก็คนที่สองนั่น ก็คือ 2 ปีที่แล้วเนาะจ้ะทุกคน 2 ปีที่แล้วนั่น แบบว่าคบกันเนาะ แบบว่าอ้ายของน้องออนน่ะคบกันกับผู้สาวประมาณได้หลายปีแล้วเนาะ ก็เลยแบบตกลงกัน สิไปขอกันมื้อนั้นมื้อนี้เนาะ แต่น้องออนหาบ่ฮู้เนาะบัดนี้ แต่พ่อแม่กะ แบบว่าพ่อแม่กะ ทีแรกกะ เอ้า ก็คือแบบว่าสิให้ไปขอเท่านั้นเท่านี้ ค่าดองเท่านั้นเท่านี้เนาะ ก็คือค่าดองหั้นเท่าใด 50,000 ทอง 2 บาท เอ้ย ค่าดอง 50,000 ทอง 2 บาท ทองบาทหนึ่งเนาะ ทองบาทหนึ่ง เอาผิด ขอโทษ ทองบาทหนึ่ง แล้วกะงัวโตหนึ่งเนาะ แต่ว่าน้องบังออนก็พอดีว่าทางครอบครัวน้องบังออนหาเลี้ยงงัวเลี้ยง ก็พอมีอยู่เนาะจ้ะ ก็เลี้ยงงัวไว้ ก็งัวก็ได้ แต่ว่าทองนี่ขอค่าดอง ขอแบบ เพราะว่าบ่มีเนาะจ้ะ เขาก็เลยตกลงปลงใจกัน พอบัดนี้มาถามแม่ เริ่มต้นคือแบบมาถามแม่ แม่มีบ่ แม่ก็มาถามลูกแล้วว่า มีบ่เงิน 50,000 ลูกก็บอกว่า มีแค่ 10,000 เดียวแม่ <laughs> และคิดบ่ว่าแม่น้องออนนะสิมีเงินตั้ง 50,000 เนาะ เพราะว่าครอบครัวก็ทุกข์ยากเนาะ ภาวะทุกข์ยาก ก็คือแบบว่ามีพอกินพอใช้ แต่ก็บ่ได้มีเงินเก็บแบบนั้นหั้นนะ ก็คือแบบมีแต่งัวควายอิหยังประมาณนี้หั้นนะ แบบบ่ได้มีเงินเก็บสิประมาณเป็นก้อนเป็นกำเป็นก้อนเนาะ น้องออนกะบ่ได้มีเงินปานนั้น พอบัดนี้มาถามค่าดอง 50,000 และแม่น้องออนก็เลยถามว่า มีเงินบ่อยากได้เมียหั้น อ้ายก็เลยบอกว่า มี เอ้ย บ่มี มีแค่ 10,000 เดียว ก็เลยแบบ โอ้ อันนั้นกัน พอดีฮอดวันจัดงานเท่านั้นเท่านี้เนาะ แม่น้องออนก็ต้องเป็นคนหา ขายงัวทุกคน ขายงัวหมื่นกว่า ขายงัว 11,000 เนาะ แล้วก็ยืมนำลุง 20,000 ก็ 30,000 แหละเนาะ 30,000 พอบัดนี้ น้องออนก็เลยถามอ้ายน้องออนว่าเงินบ่มีคือสิเอาเมีย จักแหละ ก็แนวเว้ากับเขาแล้วทางนั้น หยังประมาณนี้หั้นนะทุกคน ก็แนวเว้ากับเขาแล้วทางนั้น น้องออนก็เลยบอกว่า แฮะ คันซั้นแม่สิเอาเงินในไสไปแต่งให้เจ้า เพราะว่าเจ้าก็บ่มีเงิน แม่ก็บ่มีเงินเนาะ สิเฮ็ดจั่งใดซั้นบัดนี้ และพอปรากฏว่าอันนั้น เพิ่นก็บอกว่าบ่มีเงิน และเงิน 10,000 ของเพิ่นนั่น ฮู้บ่ไปเอาไปเฮ็ดหยัง ไปถ่ายรูปเนาะทุกคน ไปถ่ายรูป รับปากกับเจ้าสาวหั้นนะว่าสิไปถ่ายรูป ไปถ่ายรูปได้มา โอ้ หน้าตาเฒ่าขนาดทุกคน ถามว่าเท่าใด 4,000 แฮะ เงิน 10,000 ของเพิ่นนะ ออกไป 4,000 มันสิเหลือเท่าใด มันก็เหลือ 6,000 เนาะทุกคน มันเหลือ 6,000 และค่าจัดงงจัดงานอีกเด้ซั้น พอบัดนี้ช่วงจัดงาน แม่น้องออนก็เลยแบบ ได้ฆ่าควายตัวเองเนาะ ฆ่าควายเบิดเถิกมันน่ะ คันขายก็ได้ประมาณ 30,000 นี่แหละจ้ะทุกคน แต่ว่าเอามาใช้งานลูก แล้วก็อีกอย่างแม่น้องออนก็ตื่นเต้น พ่อน้องออนก็ตื่นเต้น เพราะว่าในเฮือนยังบ่เคยมีงานมงคลเลยเนาะทุกคน บ่เคยมีงานมงคลเลย เพิ่นก็เลยตื่นเต้น แต่น้องออนก็สิเมือช่วงนั้นเนาะ ช่วงโควิดแรกๆ สิเมือหางานอ้าย และน้องออนก็บอกว่า สิซอย สิซอย แต่บ่ฮู้เท่าใด แม่ก็เลยถามว่าสิซอยอ้ายเท่าใดนาง เพราะว่าในครอบครัวหาสิเอิ้นสาวออนว่านางตลอดเนาะ สิซอยเอิ้นอ้ายเท่าใดนาง น้องออนก็เลยว่า ถามว่า จะมีเท่าใดซะแม่ พอดีช่วงนั้นน้องออนก็มีเงินเก็บแหน่เนาะ มีเงินเก็บประมาณ 30,000 นี่มั้งทุกคน 30,000 เก็บไว้เพื่อมีอิหยังขัดข้องเนาะทุกคน แม่บอกว่ามี 30,000 ลูกเอ้ย กายนั้นบ่มีแหละ ค่าจัดงงจัดงานกะ ถ้าฟังเบิ่งว่ามันสิเบิดเท่าใด เบิดงบเท่าใด เพราะว่าอิหยังก็เอาเป็นของตัวเองเบิดหั้นนะจ้ะทุกคน งัวก็เอาเป็นของตัวเอง ควายก็เอาเป็นของตัวเอง และพอบัดนี้ น้องบังออนก็บอกแม่น้องบังออนว่า น้องบังออนสิซอยสัก 20,000 เด้อแม่ เพราะว่าแม่บอกว่ามีแค่ 30,000 เนาะ ยืมมาก็สอง ขายงัวก็ 10,000 นะทุกคน ก็พอดีเป็นสาม ส่วนเงินอ้ายกะเอาไว้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ จัดงงจัดงานเนาะจ้ะทุกคน จัดงงจัดงานมันแบบมันหลายเนาะ น้องบังออน น้องออนก็เลยบอกว่า งั้นซั้นข้อยซอย 20,000 เด้อแม่ ข้อยก็บ่มีเงิน ทุกคน <laughs> เอาเงินเก็บในตัวเองนะเนาะ ซอยอ้าย ซอยค่าดองอ้าย ก็คือซอยแม่ซอยหยังนำเนาะ เพราะว่าแม่ก็บ่มีเนาะทุกคน ก็เข้าใจหัวอกแม่ตอนนั้น เข้าใจ เข้าใจหลาย พอบัดนี้ซอยแล้วอะ น้องออนก็เลยบอกว่า แฮะ ซอย 20,000 ก็พอดีเป็น 30,000 เนาะ พอบัดนี้อ้ายน้องออนหั้นก็ซอยงานเนาะทุกคน ซอยงาน 5,000 แบบว่าซอยงานน้อง แต่ก็ฝากโอนเข้าบัญชีของน้องออนเนาะ ให้น้องออนเอาเมือ ให้น้องออนอันนั้นเอาเมือ แล้วแบบน้องๆ หรือเอื้อยๆ ที่อยู่นำน้องออน เขาก็ซอยคนละ 500 คนละ 500 เอื้อย บางคนเอื้อยสนิทจริงๆ ก็ซอยคนละ 1,000 เนาะ น้องออนก็เลยถือเงินเมือบัดนี้ พอดีเท่าใด 30,000 กว่าบ่ ทั้ง เอ้ย 20,000 กว่านี่แหละทุกคน 20,000 กว่าแหละ น้องออนก็กดเงินของตัวเองเมือนำ เพื่อที่จะเมือใช้จ่ายเนาะ เพราะคิดว่าสิเมือแค่อาทิตย์เดียว เมืองานแต่งอ้าย แล้วก็บัตรตัวเองเบิดนำเนาะ ก็เลยเมือ พอเมือบัดนี้มันก็เป็นแบบมางอยมาแงเนาะทุกคน เป็นมางอยมาแง เป็นหลายๆ อย่าง น้องออนก็เลยบ่ได้มา คิดเอาทุกคน <laughs> ซอยงานดองอ้าย 20,000 และก็ที่ผ่านมาก็ซอยอ้ายตลอดที่อ้ายอยู่บ้านเนาะ ซื้อโทรศัพท์ซื้อหยังให้อ้าย เพราะว่าคิดว่าให้อ้ายนั่น พอให้อ้ายเฮ็ดไร่เฮ็ดนาซอยพ่อแม่เนาะ เพราะว่าเฮาเป็นผู้หญิง เฮาบ่ได้ซอยหยังหลาย แต่ก็คือซอยเป็นเงินเป็นคำเนาะ เพราะว่าเฮาก็อยู่ประเทศไทยเนาะทุกคน เฮาก็อยู่ประเทศไทย เฮาก็พยายามที่จะซอยคนอื่นได้ แต่บ่ฮู้ว่า แต่น้องออนบ่เคยถืกไผซอยเด้อทุกคน บ่เคยถืกไผซอยที่จะว่าเป็นกอบเป็นกำเนาะ แต่ว่ายอมรับว่าซอยคนอื่นมากกว่า แต่แม่ก็เว้าอยู่ดอกว่า <laughs> คันเวลางานน้องออนน่ะ อ้ายเจ้าสิซอยส่ำเจ้าซอยอ้ายเจ้าอยู่บ่ น้องออนก็เลยบอก บ่ฮู้แหละ แล้วแต่แหละ แต่ก็มันได้ซอยไปแล้วเนาะ เฮาคิดหยัง เฮาก็บ่คิดที่จะทวงบุญคุณเนาะ แต่เฮาก็คือว่าซอยพ่อแม่นำหั้นนะ แต่ถามว่าพ่อแม่ให้หยังบ่ ก็บ่ดอก เฮาก็ถือว่า ถึงว่าซอยเนาะ เงินตั้ง 20,000 ก็ถือว่าหลาย น้องออนเฮ็ดงานตอนนั้นเงินเดือน 9,500 เองทุกคน น้องออนเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ลำบากที่สุดนี่ เป็นผู้หญิงที่ลำบากเนาะ ถึงจะเป็นลูกสาวเดียว บ่ได้สบายเด้อทุกคน บ่ได้สบายอย่างที่ทุกคนคิดเนาะ บ่ได้สบายอย่างที่แบบหลายๆ คนว่า เป็นลูกสาวเดียว แค่เป็นลูกสาวเดียว ลูกสาวหล้าสิสบาย ยิ่งทุกข์ สะออนเป็นคนทุกข์อีหลีเนาะจ้ะทุกคน เพราะว่าเฮาเป็นผู้หญิงและเฮาเก็บเงินได้ เก็บเงินได้ เก็บเงินได้เนาะ เพราะว่าเป็นผู้หญิงหั้น ครอบครัวทางบ้านสาวออนน่ะเนาะ ชาวบ้านสาวออนน่ะ เขาอยากได้ลูกผู้หญิง เพราะว่าเป็นลูกผู้หญิง เก็บเงินได้ ฮู้จักโอบอ้อม ฮู้จักซอยครอบครัว ซอย แบบซอยครอบครัวเนาะ ซอยอ้ายเอื้อยน้องนะทุกคน แต่เฮาก็ต้องคิดเห็นจุดๆ ของเฮานำว่าทุกวันนี้เฮามีหยังแหน่ ทุกวันนี้น้องออนบ่มีหยังเลยทุกคน มีบ้างเป็นเล็กๆ น้อยๆ เนาะ แต่ก็ถามถึงว่าเฮาซอยไปหั้น ก็ถือว่าสาธุความดีของน้องออนเนาะ ที่มาพบมาพ้อกับเจ้านายดีๆ เนาะ แล้วก็คนรอบข้างมีแต่คนดีๆ เนาะ บ่มีไผที่จะแบบหลอกลวงต้มตุ๋นเฮาเนาะ มันกะมีหลายเหตุผล มีหลายปัจจัยเนาะ ก็ถือว่าเป็นบุญคุณของเฮาที่เฮาแบบซอยเหลือคน ก็คือว่าซอยเหลือครอบครัวมาตลอดเนาะ เฮาบ่เคยที่จะเฮ็ดให้ครอบครัวลำบาก เฮ็ดให้ครอบครัวเสียใจนำ น้องออนก็ถือว่าโชคดีเติบเนาะทุกคน ถึงเฮาจะผ่านมา ผ่านหลายๆ แบบหลายๆ อุปสรรค หลายๆ สิ่ง หลายๆ อย่างที่จะเข้ามาในชีวิต น้องออนก็พร้อมที่จะยอมรับในทุกๆ วินาที ทุกๆ วันเนาะ ที่มันจะเข้ามา แต่ว่าน้องออนก็ถือว่าเป็นเพราะความดีของน้องออนนี่นะมั้ง ที่ให้พบพ้อแต่เจ้านายที่ดีๆ แล้วก็คนที่ดีๆ เนาะ ก็คือทุกๆ วันนี้เนาะ จั่งใดก็ขอขอบใจขอบคุณแบบความดีของเฮาเนาะ ขอบคุณแบบเจ้านาย คนรอบข้างที่แบบซอยเหลือจุนเจือมีให้ ก็คือขอบคุณประเทศไทยนำเด้อจ้ะ เพราะว่าคันบ่มีประเทศไทย น้องออนก็คือสิบ่ได้ลืมตาอ้าปากได้เนาะ น้องออนก็คือสิบ่ได้แบบเป็นแบบว่าตั้งเนื้อตั้งโต เฮ็ดความฝันตัวเองให้ได้ แล้วก็ซอยครอบครัว ซอยอ้ายเอื้อยน้องเนาะ เป็นหมื่นสองหมื่นหยังประมาณนี้ ก็ยังแบบ เฮาก็ยังซอยได้เนาะ เพราะว่าเฮามีประเทศไทย เฮามีเจ้านายที่ดีๆ เจ้านายที่ใจดี มีงานมีการให้เฮาเฮ็ดเนาะ มาจ้ะทุกคน นี่เด้อจ้ะ น้องออนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ จั่งใดก็กราบขอโทษขออภัยเด้อ คันเว้าหยังผิดพลาด คันเว้าผิดพลาดประการใดก็เนาะ เพราะว่าน้องออนกะเล่าเกี่ยวกับตัวเอง ส่วนมากสิเว้ากันเกี่ยวกับตัวเองหั้นสิอันนี้กว่า คันเว้าเรื่องคนอื่น <laughs> น้องออนก็สิบ่ค่อยถนัดปานใดเนาะ แต่เว้าเรื่องแบบ หมายถึงว่าเว้าเรื่องแบบสังคม และกะแบบสังคม และกะที่เป็นกระแสเนาะ น้องออนสิเว้าบ่ค่อยคล่อง แต่ว่าหมายถึงคันเรื่องตัวเอง น้องออนน่ะก็คือแบบเฮาเจอมากับตัวเอง เฮาแบบเล่าได้ เฮาคิดได้ ก็คือจากใจจริงเนาะ ที่เฮาแบบ ที่เฮาคิด ที่เฮาแบบหมายถึง ນີ້ເດີຈ້າ ກໍຂໍຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ເດີ. ຈັ່ງໃດກໍກາບຂອບໃຈຂອບຄຸນທຸກໆຄົນເດີ ທີ່ຮັບຊົມຄລິບນີ້ຂອງນ້ອງອອນນະ. ຂອບພະຄຸນຢ່າງຍິ່ງເດີທຸກໆຄົນ. ຈັ່ງໃດກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ແລະ ກົດກະດິ່ງໃຫ້ນ້ອງອອນແດ່ເດີຈ້າ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວນ້ອຍຕາດຳໆຄົນນີ້ໃຫ້ເຮັດຄລິບຕໍ່ໆໄປ ໃຫ້ມີກຳລັງໃຈເນາະຈ້າ. ສຳບາຍດີ ສະຫວັດດີຄ່ະ ສະຫວັດດີຄ່ະ. ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີຈ້າ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີທຸກໆຄົນ. ບາຍບາຍ.